ครับจากร้าน พี เค เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่เราก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ รถพรวนดีเซลแต่ไม่มีพรวนดินมานะครับ ไม่มีมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตัวนี้ เอ่อเป็นรุ่นนะครับ วาย ซี แปดห้าศูนย์ ก็คือเครื่อง แปดจุดห้า แรงนะครับ แล้วก็ โรตารี่ไม่มีมาแต่ตัวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ่อ ลากสาลี่ ไถดินใส่ผานหัวหมูนะครับ แล้วก็ใส่คาด หรือว่าจะไปทำแล้วแต่งานลูกค้านะครับ พื้นฐานคือ โครงดีเซล คือโครงรถพรวนญี่ปุ่นนะครับลูกค้ามันจะมีอยู่สอง สองโครง ถ้าเป็นเครื่องเจ็ดแรงขึ้นไปนะครับ มันจะอยู่ใน body ของโครงดีเซล แต่ถ้าเป็นเครื่องต่ำกว่าหกแรง มันจะอยู่ในโครงของ เบนซิน ดูดูโครงนะครับ มันจะมีผลนะครับ ถ้าเราเอาโครงเบนซิน ไปวางเครื่องดีเซล มันจะรับแรงสู้โครงดีเซล เพราะว่าโครงสร้างมันจะแข็งแรงกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง แปดจุดห้า แรง อ่า สตาร์ทกุญแจนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าลูกค้าเอาไปสูบน้ำนะครับ นี่นะครับ มีมูเล่มาให้ อ่ากำลังดีนะครับ เพราะว่าแปดแรงมูเล่หนานะครับ มันจะได้แรงเหวี่ยง กำลังดีด้วยแล้วก็แรงเหวี่ยงดีด้วยครับ แล้วก็เป็นยันมานี่กำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ กับเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมีหกเกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็สามเกียร์ถอยนะครับ เป็นโครงเป็นโครงรุ่นใหม่แล้วนะครับ โครงค่อนข้างจะใหม่เพราะว่ามีหกเกียร์เดินหน้านะครับสามเกียร์ถอย โครงรุ่นเก่ามันจะมีแค่สามเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัวหยุดรถตัวเดิน ชุดนี้ไม่ได้ใช้เป็นชุดของโรตารี่นะครับ แล้วก็บีบเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ล้อก็มาพร้อมกับยางหกขอบสิบสองแล้วก็เลื่อนเข้าออกได้นะครับ จากแคบก็ได้กว้างก็ได้นะครับ ก็หลักๆก็คือลากสาลี่ไถดินคาดดินนะฮะแล้วก็สามารถเอาไปสูบน้ำได้นะครับ ผมทำวินมาให้สามร่องขนาดสามนิ้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ดูนะครับ สบายนะครับ กำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับยันมากนะครับ ดูโหลด ดูเข้าโหลดนะครับ นะ นี่นะครับ สบายสบายครับ ดูนะครับ มันไม่ดับนะครับ เพราะอะไรครับมูเล่มันหนาแรงแรง แรงต้านกับแรง แรงหยุดมันเยอะนะฮะ เอาไปสูบน้ำสบายเลยครับทำให้เรียบร้อยนะฮะ สบายสบายครับเครื่องดีครับเครื่องแน่น ลองดูนะครับ ไปหนึ่ง เลี้ยวไปห้าสิบ ไปสองนะครับ อันนี้มันอันตรายหน่อยเพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่น ค่อยๆครับ สามนะครับ สี่นะครับ ไปห้านะครับ ไปได้หมดครับ เกียร์หกก็ได้ครับแต่มันเร็วครับนะครับ นี่เวลา ถามว่าทำไมเวลาเรากดเดินเราต้องกดเพราะว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้นะครับเราปล่อยมันจะตีคางนะครับเราต้องกดให้ต่ำนะครับ ส่วนเกียร์ถอยนะครับ ถอยหนึ่ง ถอยสองครับ ถอยสามนะครับ นี่ครับ เวลาถอยเราต้องกดนะครับ อย่างนี้นะครับไปไม่ได้ครับ ถอย ใช้งานได้หมดครับ บวมก็ติดง่ายนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับ